เคยสงสัยกันไหมครับว่า เงินภาษีที่เราจ่ายไปเนี่ย มันไปค้ำจุนระบบสุขภาพ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ บัตรทอง สามสิบ บาทของเรายังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบสุดๆ เลยครับ กับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาดูกันว่าเงินก้อนมหึมานี้ มันเดินทางไปที่ไหนกันบ้างครับ
โอ้โห ดูตัวเลขนี่สิครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท เยอะมากนะครับ นี่แหละครับ งบประมาณทั้งหมดของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เงินก้อนนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนหัวใจหลักเลยนะ ที่คอยดูแลสุขภาพคนไทยหลายสิบล้านชีวิต เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า เงินก้อนใหญ่มหึมาขนาดนี้เนี่ยเขาแบ่งกันยังไง
และนี่คือแผนที่เราจะค่อยๆ แกะรอยเงินก้อนนี้กันไปนะครับ เริ่มจากภาพรวมใหญ่ ๆ ของกองทุนก่อนเลย แล้วไปดูกันว่าเงินแสนล้านเนี่ยมันกระจายไปที่ไหนบ้าง จากนั้นจะลองย่อยลงมาดูเป็นค่าใช้จ่ายต่อหัว แล้วก็ไปส่องกันต่อว่า เอ๊ะ คลินิกกับโรงพยาบาลเนี่ยเขาได้เงินกันยังไง ก่อนจะปิดท้ายด้วยประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องรู้ค่ะ
เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย เงินแสนล้านก้อนนี้มันไปไหน ส่วนนี้จะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นครับ ว่าประเทศเราให้ความสำคัญกับสุขภาพด้านไหนเป็นพิเศษ
พอเห็นภาพนี้แล้วชัดเลยนะครับ เงินก้อนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถูกจัดไปเป็นค่าบริการเหมาจ่ายรายหัว โห นี่คือแกนหลักของระบบเลยครับ พูดง่ายๆคือ เป็นงบที่ใช้ดูแลสุขภาพทั่วๆไปของเราทุกๆ คนนี่แหละ ส่วนที่เหลือก็จะเน้นไปที่การสร้างเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค แล้วก็การดูแลโรคที่ค่าใช้จ่ายสูงๆ อย่างเช่น โรคไตวายเรื้อรังหรือว่า เอช ไอ วี ครับ
โอเค พอเห็นภาพรวมระดับประเทศไปแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าคิดเป็นรายคนล่ะ เงินแสนล้านนี่พอหารเฉลี่ยออกมาแล้ว จะตกเป็นค่าดูแลสุขภาพสำหรับคนหนึ่งคนเนี่ย เท่าไหร่กันแน่ มาลองย่อยตัวเลขใหญ่ๆ ให้เล็กลงมาดูกันครับ
และตัวเลขที่ออกมาก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาทจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อคนต่อปีครับ ใช่แล้วครับ นี่คือค่าใช้จ่ายเฉลี่ยที่รัฐจัดสรรไว้สำหรับดูแลสุขภาพของคนไทยหนึ่งคนในระบบบัตรทอง ตลอดทั้งปีเลยนะ ซึ่งตัวเลขนี้แหละครับ ที่จะกลายเป็นฐานในการคำนวณเพื่อจ่ายเงินกับโรงพยาบาลหรือคลินิกต่อไป
แต่ว่าในเงิน สี่พัน กว่าบาทนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้มาเป็นก้อนเดียวนะครับ มันมีการแบ่งประเภทชัดเจนเลย ดูสิครับ จะเห็นว่ามีส่วนของบริการผู้ป่วยนอก หรือที่เรียกสั้นๆว่า โอ พี ดี อันนี้ก็คือเวลาเราไปหาหมอที่คลินิก ไม่ได้นอนโรงพยาบาล กับอีกส่วนที่ใหญ่ที่สุด คือบริการผู้ป่วยใน หรือ ไอ พี ดี อันนี้คือกรณีที่ต้อง admit นอนโรงพยาบาล ซึ่งแน่นอนงบส่วนนี้จะสูงที่สุด เพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะกว่า นอกจากนั้นก็ยังมีงบสำหรับบริการเฉพาะทางอื่น ๆ อีก อย่างเช่น การแพทย์แผนไทย หรือการฟื้นฟูสมรรถภาพด้วยครับ
แล้วทีนี้เงินก้อนนี้มันเดินทางไปถึงคลินิกใกล้บ้านเราได้ยังไง เรามาดูกันที่ระบบการจ่ายเงินสำหรับบริการที่เราใช้กันบ่อยที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือบริการผู้ป่วยนอกกับการป้องกันโรคครับ กลไกหลักของเขาเนี่ยเรียกว่าเหมาจ่ายรายหัวครับ ฟังดูอาจจะซับซ้อน แต่คอนเซปต์มันง่าย ๆ เลย คือคลินิกเนี่ยจะได้รับเงินตามจำนวนคนที่ลงทะเบียนไว้กับเขา แต่แต่แต่ไม่ใช่ว่าทุกที่จะได้เงินต่อหัวเท่ากันหมดนะครับ ระบบเขาฉลาดกว่านั้น คือจะมีการปรับเงินให้ตามโครงสร้างประชากรในพื้นที่ด้วย อย่างเช่น ถ้าพื้นที่ไหนมีผู้สูงอายุเยอะ คลินิกในโซนนั้นก็จะได้รับเงินต่อหัวเพิ่มขึ้นมาหน่อย ก็เพื่อให้เพียงพอกับการดูแลที่อาจจะซับซ้อนกว่าคนหนุ่มสาว แบบนี้เป็นต้นครับ ส่วนงบสำหรับสร้างเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค หรือ พี เอ็น พี เนี่ย จะมีวิธีจ่ายเงินที่หลากหลายขึ้นไปอีกครับ บางอย่างอย่างเช่น วัคซีน หรือสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็ก อันนี้จะเป็นการจัดซื้อจากส่วนกลางเลย แล้วก็กระจายไปทั่วประเทศ แต่สำหรับบริการที่คลินิกเป็นคนจัดทำเอง เงินที่ได้จะมาจากสองส่วนผสมกันครับ คือส่วนหนึ่งมาจากจำนวนประชากรที่ดูแล และอีกส่วนจะมาจากผลงานที่ทำได้จริง อันนี้ก็เหมือนเป็นแรงจูงใจให้หน่วยบริการ อยากจะจัดบริการดีๆ มีคุณภาพมากขึ้นนั่นเองครับ เอาล่ะ แล้วถ้าเกิดป่วยหนักต้องนอนโรงพยาบาลล่ะ ซึ่งอันนี้ค่าใช้จ่ายมันจะสูงกว่า และซับซ้อนกว่าการไปคลินิกเยอะเลย ระบบการจ่ายเงินของเขาจะเป็นยังไง มาดูกันครับ หัวใจสำคัญของระบบการจ่ายเงินผู้ป่วยในเนี่ยเขาเรียกว่า global budget ครับ อธิบายง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพตามนะ ว่ามันเหมือนเป็นเงินกองกลางก้อนใหญ่ ที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าเลยสำหรับโรงพยาบาลทั้งหมดในเขตสุขภาพเดียวกัน เพื่อให้เอาไปใช้บริหารจัดการร่วมกันตลอดทั้งปี วิธีนี้มันดีตรงที่ช่วยคุมค่าใช้จ่ายโดยรวมของทั้งเขต ไม่ให้มันบานปลายเกินงบที่ตั้งเอาไว้นั่นเองครับ คำถามต่อมาคือ อ้าว แล้วจะแบ่งเงินจากกองกลางก้อนนี้ยังไงให้มันแฟร์ล่ะ คำตอบก็คือ เขามีระบบที่เรียกว่า ดี อาร์ จี หรือกลุ่มวินิจฉัยโรคร่วมครับ พูดให้เข้าใจง่ายกว่านั้นอีกนะ มันคือการจัดกลุ่มโรคกับการรักษาที่คล้ายๆกัน มาไว้ด้วยกัน แล้วก็แปะราคามาตรฐานกลางไว้ให้เลยสำหรับแต่ละกลุ่ม เพื่อให้มั่นใจได้ว่า ไม่ว่าจะไปรักษาที่โรงพยาบาลไหน ถ้าเป็นเคสที่เหมือนกัน ก็ควรจะได้รับเงินในอัตราที่ใกล้เคียงกัน เป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ และนี่ครับ คืออัตราจ่ายเริ่มต้น แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง หน่วยค่าน้ำหนักสัมพัทธ์ หรือที่เขาเรียกกันว่า เอ เจ อาร์ ดับเบิลยู ซึ่งเป็นตัววัดความซับซ้อนของการรักษานั่นเองอ่าลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าการผ่าตัดไส้ติ่งแบบปกติปกติ อาจจะมีค่าน้ำหนักเท่ากับ หนึ่ง โรงพยาบาลก็จะได้เงินไป แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นการผ่าตัดหัวใจที่ซับซ้อนมากๆ อาจจะมีค่าน้ำหนักเท่ากับ สิบ โรงพยาบาลก็จะได้รับเงิน แปดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เห็นไหมครับ นี่คือวิธีที่ระบบใช้จ่ายเงินตามความยากง่ายของการรักษาครับ โอเค หลังจากที่เราเจาะลึกกลไกต่างๆ มาทั้งหมดแล้ว อะไรคือประเด็นสำคัญที่สุดที่เราต้องรู้จากภาพรวมของงบประมาณก้อนนี้ครับ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ คือวิธีการจ่ายเงินเนี่ยมันไม่เหมือนกันซะทีเดียว คือถ้าเป็นโรงพยาบาลของรัฐ สังกัดกระทรวงสาธารณสุข เขาจะได้รับงบเป็นก้อนใหญ่ ๆ ตามแผนที่วางไว้ โอนเป็นงวดๆไป เพื่อให้บริหารจัดการได้ง่าย มีความมั่นคงทางการเงิน แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชน หรือโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัย เขาจะได้รับเงินเป็นรายเดือน ตามจำนวนผู้ป่วยและเคสที่รักษาจริง วิธีนี้ก็จะมีความยืดหยุ่นกว่า แล้วก็สะท้อนปริมาณงานที่เกิดขึ้นจริงในแต่ละเดือนได้ดีกว่าครับ ถ้าให้สรุปทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่าระบบงบประมาณสุขภาพของเราเนี่ย ถึงแม้จะดูซับซ้อน แต่จริง ๆ แล้วมันมีหลักการที่ชัดเจนมากๆเลย คือการพยายามจัดสรรทรัพยากรอย่างเป็นระบบ ให้สมดุลกันระหว่างการดูแลทั่วไป การรักษาโรคซับซ้อน และการป้องกันโรค โดยใช้กลไกต่างๆ ทั้ง global budget และ ดี อาร์ จี เพื่อควบคุมค่าใช้จ่าย ซึ่งเป้าหมายสูงสุดก็คือ การสร้างความยั่งยืนทางการเงิน ให้กับระบบสุขภาพของพวกเราทุกคนนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดต่อกันนะครับว่า ด้วยกลไกการจัดสรรงบประมาณแบบที่เราได้เห็นกันไปทั้งหมดนี่ ระบบสุขภาพของประเทศไทยเรามันพร้อมแค่ไหน ที่จะรับมือกับความท้าทายใหญ่ ๆ ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นสังคมสูงวัยที่แน่นอนว่าต้องการการดูแลมากขึ้น หรือวิกฤตสุขภาพใหม่ ๆ ที่เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ คิดว่ายังไงกันบ้างครับ